บัตรบ่แพงปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ กระทรวงงานฟรีถอดฮอดประตูมาพร้อม ขอบคุณทางคณะกรรมการเด้อ ไปใส่บ่เคยพอจักเทียหมอลำกลางห้านแล้ว ห้องน้ำห้องท่าเลี้ยงใส่ลายอยู่ทางหลัง ดีดี แต่ห้องชักเข่าดีก็มู
แบบไหน
กดไปซื้อประตูก็เปิด น้ำว่าสันว่าแต่รถจอดจึกว่าไหลโหลดน้ำ เปิดเข้าไปพ่อก้อนเท่าแขนนี่ ชี้ ขอหาแม่มันยังกระดอกกระเดียแท้หัวหัวหัว เสนอหน้าหัวหาแม่มันหยัง มีความผิดร้อยหน้าร้อยตากูบอกว่าจัดงานลูกจะจัดไงจะจัดไงสะเพิ่นเพิ่นมีเขาบ่ได้มีคือเพิ่นจัดหาพ่อหาแม่มันยังกระดอกกระเดียแต่แจกการว่าสัแจกกันละ700 800ใบซุ่มมาว่าสักินว่าอิ่มมาบ้านเบาเพื่อนกูพองหาละคนใส่ซ่อง20 บาทหอจะมารถยางหัวเพิ่นแม่ เกินไปอีกโดยเฉพาะซุปแม่มึงจะเซิร์ชมามาเอาอยู่นี่มึงเป็นพ่อเต็มตัวตาหัวพ่อพ่อแม่แม่กระดอกกระเดียแท้มันมาซื้อไว้จากไหนมึงมันจะมาห่อของกูคักแท้มันกูไปเยี่ยมมันน่ะนะแพงคักแต่ห้องผ้าไหมมันคืออยากกูไปเอาของมันคักแท้มันจะไปห่อดูพอมันสักที เกินไปขันเบาความไหนมาเถียงกูแท้มึงเขียนว่ากูว่าอะไรแม่มึงตีมึงจะเถียงกูแท้กูเป็นเมียแล้วกูเป็นสร้างเท่านาแล้วกูสิบอกไปก่อนคือเสียงน้ำกูกูเป็นเมียมึงแล้วอย่าคือเสียงน้ำกูอ้าช่วยด้วยผัวจะตีช่วยด้วย
ที่ขี่ขามาใส่มึงเอ้ย กูเถียงแมงเจ้าเหิง กูประทันเว่าจะค้ำเดี๋ยวเว่าผู้เดียวแวะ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  เส้นกูกับเส้นพ่อเส้นแม่กูตัวมันหนักหัวพ่อหัวแม่มึงตี ป่านนั้นไปกูจัดงานจัดงานที่ปอบมึงเอ้ยผูกกูจะตี 2พุ่นพาไปหาเสริมสวยอ่ะ
ย่านบางอ้ามเหมือนเด้เนาะ
ชื่อให้กูใส่ในท้องวังถาเจ้าเอ็ม150แจก
ปุ้ยเสียนอยู่ข้อเอ็มร้อยแจกกี่เท่า
แมน
ทรงจักฝาไม่ได้เสียนใหญ่แท้
ว่าให้สีฝาตอนนั้นแล้ว
อยู่บ้านก็บ่เอิ้นท้องได้ไงปะเนี่ย
เอิ้นหยัง
ตู่ข้องหมา
อ้อมึงสิมึงอย่าเนี่ยมึงจะเรียกกระเทยกูคือเสียไปนี่เด้
เอาขัดแขกขัดคนมาหลายนี่ถ้าขึ้นเสียงใส่เมียหลายต่อ
นะ
ปัญญาบ่มีคนคือปากกาห้องใส่กูกูที่บืดพี่บือไปนี่สักแม่ ไปนั่งอยู่บน
ครับครับครับ
เถียงหาแม่กี่เถียงเมียเย็ดแม่
จะ
สวัสดีค่ะ เกือบมันมาประท่าน ไปหน้าคาตลาดพาอุดรคุณแม่ ก็ว่าอยู่คือไก่ก็หมูแท้คือนานหัวแท้ ก็ได้แท้มาพอเบ้า ฮะ เขาเรียกไปเอาเงินหรือเรียกไปตีอ่ะ
เอิ้นเผาเงิน
ฮะ อ๋อ ค่ะ เอาไปข้างใต้สุดเลยค่ะ เล็บสวยจังเลย เล็บกระเทยอะเนาะ
อย่าไปว่าเพิ่น
หาแม่ ย่าปู่มาเอาตังค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
พูดทั้งที่มาล่ำอยู่นี่แต่เมื่อวานสักไข่เนาะ
ขอบคุณแม่บุญกองนะคะขอบคุณแม่มุกจากกาฬสินธุ์
โอ้ยได้ละออกแน่ นั่งแม่ไม่อยากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เตรียมตัว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่เว้นแท้
มานั่งเป็นตาหนาวแห้งใช่ไหม แม่นปูสาจะลดมาหอดพุ่นทีนี่ สมพื้นเนี่ยเพิ่นมาปูไก่ไหนเขาเล็กแดงกันไว้ เอา เอียงอ่ะ
ออกไหม มันจะว่าไปตามล็อก ผู้บ่าวบวช บวชกับบ่บอก
เออ ไม่ยังอ่ะ
จะอ้วกค่ะ
คือที่ห้า
โอ้ยไม่ใหญ่ลุยขี้ใส่ให้นาถุงนั้นไว้ยังเป็นก้อนอยู่ยังไม่เปื่อยเลย
ดูค่ะ ที่ผสมอ่ะ เอียงเก่าอย่าง
สวัสดีค่ะปาดีโม
ไปไม่ม่วงไหน ย่าตัวนั้น
แม่เจ้าภาพ
แม่เจ้าภาพ
แม่พี่ต้นเหรอคะ
ใช่
ทำไมหน้าเหมือนแพมเพิร์สอิ่มเยี่ยวจังเลยอ่ะ
เอาแต่งหน้ากับผู้งามจักสิตะเนาะ
ผู้ไหนเนี่ย
หนูแฟนพี่เติ้ลค่ะ
โอ้ลูกไผ่เฮ้าเถา
ย่า
ลูกไผ่ที่ไหนมันคือขนมถังแตกแต่เท้า
ย่า
อะไรคะ
บวชก็ไม่ยอมบอก
เอาย่าไม่มีเวลาหันเดียเนาะ
หนูก็เลยมาปองผมพี่เติ้ลไม่ทันเลย
ไป พี่เติ้ลพ่อมึงที กูพ่อพี่เติ้ล
ปูไหมลูก
ปู
ปูแล้วค่ะแผลหัวทำไมอ่ะ
ไม่ได้แผลกูโลกเอา
ย่า
แม่เรียกจีว่าน้ำลูกไผ่ แต่งตัวที่ไหนหนาวปะนี่พยานคนเบาพื้นแม่ที่
อุ่นมากเลยค่ะย่า
มางานบวชจะได้แต่งตัวตั้งสี่
เอ้างานบวชก็ต้องชุดขาวไหมคะ เหมือนนางฟ้าไหม
ขาวมันขาวแต่สีชุดซื้อๆพี่น้องที่เท่านั้นก็เลยเห็นอยู่หมด
จะมองเห็นได้ยังไงคะย่าคุมเข่าเลยนะคะ
เหรอ เอว มงคล มงคล มงคลเปิดประตูให้เพียบหน่อย มงคล
มงคลพ่อมึงสิ
นี่แม่มงคล
ไม่ใช่มงคลค่ะย่า
อะไรอ่ะ
หัวโคยกู
ผู้หญิงคือสีมี่
ย่าเป็นอะไรอ่ะทำไมสงสัยจังเลยอ่ะ
เห็นของลูกไผ่คิดพ่อหนังสมัยตะกี้
เรื่องอะไรคะ
สวรรค์เบียร์
ปู
โอ้ คนมาเป็นพันเป็นหมื่นมาหาจับของลูกของเต้าวัวมันจะอายเนี่ยแม่
บอกเลยปู
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ป่า
ย่าย่า ย่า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 
อะไร
ปูไปหีหนู
สันดานแม่มันจะคนมาบังไหลมาหาบานของมัน
อีปอบเนี่ยข้าจะสแตก
ย่า ย่าต้องจัดการให้หนูนะ
จ้า
ย่า ย่าปู่นิสัยไม่ดีเลยย่า ย่า
ตาย
ถุงกู
แม่เฮ้ยเมายาขึ้นแม่
ย่า
แม่ลูก ยาย
โอ้ย บอกแล้วว่าจะจ้างมาล่ำหลายคณะ
เป็นยังไง
เขามาขี่ไว้ล้มพัดมากินขี่ตึบเลยอ่ะ
ว่า
เอออะไรนัดกันอีกแล้วอีห่านี่นัดเกน้อยอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ท่านบอกว่าอะไร
ฮะ
แบตเตอรี่อะไรหมด
เอาไปโทรศัพท์หมดก็ยากกับหมอลำเหรอ ฮะ
เออ
ยังมัน
อยากตายของอีน้ำสัตว์ตัวเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างคือหนาลา
ทำไมอ่ะ
ย่า
โอ้
ค่ะค่ะไปนั่งก่อนค่ะคุณพ่อไปนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวลงไปให้บายหีค่ะ
ว้าย
ว้า น่าเกลียด
ไปให้มัน
อ๋อค่ะขอจับมือ
อ่า
ย่า
อะไร
ย่าก็บวชเหรอคะ
บวชก็ใส่อีกบวชผู้เดียวตรงนี้
ผมย่า ผมไปไหน
ผมกับมาน้ำยานี่แหละเนาะ
ไม่มี
ว้าย
จะไหลผมไผ่เตี้ย
อยู่ทางหลัง อยู่ทางหลัง
เอาคืนในไฟในเท้า
กูรู้แล้ว สองคนนี้ที่เป็นข่าวใช่ไหม
เอาอย่าง
หลอกพระเอกหมอลำขึ้นไปสไลด์คอบนกูด
ว้าย
มึงมาจากอุดรใช่ไหม มึงขี่รถมากับกูที่นาขาใช่ไหม
เมียน
ย่าเองเหร
ยาเมียเจ้าภาพว่ามันพาอีกคุ้ย
อย่าหนูคันหัวมากเลยอ่ะ
ไปไม่ไงเจ้าหอไป
ฮอดจังไดว่าตับเป็นงานแต่เอากุญแจล็อกทั้งเนี่ยบันไดบันแดงเอาเลย
เอาแม่สวัสดีครับจะมาเหิง
มาฮอดได้ไหนโรคอ่ะ พออ้อมกัดหัวมึงมาเศร้าเลยเนาะลูก
โอ้ ย
เอาเดี๋ยวขอเราซองไอ้กูจักทงเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้มันมาถุงนะมันหมอบเท่านั้น
กูยังมันเราเรียกขาจะมาถ่าด่าคุณ
เอาเลยไม่ไง
แล้วลูกไพ่ช่วยๆกูอยากคุยหน่อยไล่ถง
ตีมันเลย
พี่ตีนเสียมาพี่เหมือนมึงหลบ
เอาเลย
อีหานี่มันมีหามเราร้านกระได
เอามาเป็นก้าวคักแก่เบิ้ลแม่อย่ามาสอน นี่ปหารเขาต้องตะลังเงี้ยมึงไป
หอนแม่จะบันเป็ดอ่ะ
เก็ดแม่จะกลัวมึงเป็นหมา
หัว
ย่าผมพัดออกแล้ว
จัดทรงให้กันหน่อย
หัวแม่มาพลอย
จัดให้ย่าสวยๆหน่อย
บ้านข่อยมาโดนมานี่เขาขากันแล้วดิ
แม่ละฮะ
เจ้ากล้าตีกับเราบ่เป็นไง
มันแม่กูตัวภาษาลูกไผ่ตัวเงินกูแตงมันตัว
มาเลย
เจ้ากล้าตีกับไม่ไงข่อยบอกมาพญาพม
แม่ป้า
หน้ามาไหม คนอย่างมันหนาผากหลายแท้
นี่ละมองผัวกูมาก
มานี่พนิตีอันนี้เคยเป็นกรรมการให้พนิกีเจ็ดกลางเจ็ดกลางเจ็ดกลางผู้ใดอยากเจ็ดกลางผู้นั้นเก่ง
เก่งกับว่า
โอ้นี่
น้องกูตี
แม่
สโลโมชั่น
เป็นจังไหนแม่
โมโนแม็กเสนออีสานตุ๊ดซี่
ไม่ดัง
เป็นจะได้เผาบ่แม่
เขาแม่มึงเก่ง กูต้องตายอ่ะ
ตายอีหลีละโนลาตายอีหลีละโนคอ
เขาหัวแต่สลบมาส่งดวงวิญญาณอะไร
ตายแล้วยาเท้าเจ็บไหมคะ
เก็บลาเอาแม่ลูกแม่ลูก
ไม่แล้วไม่ใช่แม่กูแม่
ถามหาศพมาอย่าง
ว้ยเสียงหยังเซลเซลอยู่เดี๋ยวนี้เสียงหมากัดกันเดี๋ยวนี้เสีย
สีเขามีลูกคอด้วย โอ้ยอีปอบมึงจะไม่แตกดวง
ไม่ใช่อยากอายแม่บ้านหนองไผ่แล้ว
เท่าๆเนี่ยเพราะอะไร
อ้าวอายุบ่เกี่ยวได้ใส่สายยำขุนนำ
เพิ่นมาไปเอาเงินเนี่ยเพิ่นทุกคนมาสั่น ทุกคน
คนเลยเตะ
เฉพาะคนที่ยืนนะคะคนที่ล้มไม่ได้นะคะ
สงสัยจะเป็นลูกสาวเจน้ำ
อยู่ตามบทนะคะ
เอาน้ำ
แม่หนูเป็นมุสลิมเหรือลูก
เขาหนาว
อ๋อเหรอ เห็นโพกหัวมาขอบคุณค่ะ
ขวัญลูกไผ่กูออกตี
ย่าเท่ามาตัง
วางสั่นนั่นเลยเนาะ
ครับ
เป็นตายกูกับมาได้ขันยังโอ้
สวัสดีครับ เดี๋ยวอยู่ในบทตายอยู่
เขาบอกกูแล้ว
ตั้งที่กับกระเทยอยู่ติสู
ว่าแมน
อะไร
ผู้หญิง
โอ้ผู้หญิง รอน้ำเขา เอาค่ะเอาตั้งกล้อง
หมดไหมจะได้จะยืนที่หนึ่งพันมีหมดเนาะ กล้องเอาให้จับให้ได้นะ5 4 3ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งไปค่ะหนู เก็บหีให้แม่ก่อน
ฟ้องไกลจัง
เดาเฮง
เตรียมตัว 5 4 3 ขอบคุณค่ะ 5 4 3 เข้าโบสถ์ไม่ใช่ความตลก อ๋อทางนู้นอีกแล้ว
อ้าวบ่ได้นอน
บุญน้ำไปเอาหมอนน้ำเพิ่นเนี่ย โอ้อนุโมทนาบุญน้ำไอ้ทรายเด้อเอาหมอนมาห่มบุญน้ำกับทีมงานระเบียบในมือนี้
ไอ้จังได๋มันเฒ่าก็พอมันก็
โอ้ยเอาบัดนี้ไอ้ทรายบัดเพราะห้องเมื่อกี้นี่คือว้ายบัดนี้ ไอ้สาวไอ้สาวฝากไม่คอยน้ำเนี่ยไอ้จาก20 บาทเนี่ย
บ่ต้องให้มัน
ฝากเพิ่นฝาก40 40 100เลยได้เลยเออนั่นแหละ100
เขาบอกให้ใส่ฟังแต่แค่ว่าปีมันมัดย่องจะสู้
เขาให้ข่อย100แหม
กูเสียมึง60เนี่ย
เอา มันยุติธรรมยุติไม่ยังจะเป็นคน
กูย่างจากนี้ไปหันกับ40 บาทแล้วเว้ย
โอ้ย
ที่ขายยางว่า
ขอดขายางขอบขาดทุนเลยวะ พี่น้องครับมื้อนี้ได้มาเอาบุญกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์มื้อนี้เอาว่าเอางานบวชมาฝากพี่ฝากน้องก็อื่นขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่มาเป็นประมุขประธานในการสู่ขวัญบายศรีในมื้อนี้เด้อกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
พระคุณเจ้าแม่มึงที่เจ้าภาพ
พระบ่
เป็นพระจริง
คนคือพระ
เห็นใส่ชุดเหลืองก็นึกว่ามันพระเนาะ
พระบันไดท่าลิสติกเลย
พระกระเทย แม่นภาพเนาะขอโทษขออภัยอันนี้คือลูกชายทั้งสองคน
พ่อค่ะอันนี้ผัว
อันนี้ผัว
ตอบนะคะ
เขาอยู่วัดค่ะ เขาที่ชู้ขวัญพวกพยางเหรียญแม่มันอยู่หน้าโบสถ์ทุน
มาพี่เหรอ
ลงมาพี่ล่ะลงมาพี่
ยังไม่เข้าโบสถ์เหรอ
ลงมาโอ้ยกล่องเฟี้ยงกล่องเฟี้ยงนมนมปันหมูแม่จามที่ปอบ
เนี่ยจะมาเยี่ยมแค่น้ำข่อยครับ แล้วบ่ยอมได้ดิ
โอ้ยดาบ40นี่กูให้60ก็ได้มาเอา กูบ่โกงคนดอกระดับกูนี่ลงไปกูสิให้อยู่ให้มันเบิดมุกสะก่อนโอ้
มาเอาเงินก่อน
นี่แล้วไปสั่น
ได้60หอมแก้มไป200หอมแก้มย่าหรือหอมแก้มข่อย
ข่อยข้าข้าหมากก่อน
เนี่ยแก้มมาเด้อ
เดี๋ยวรอให้มัน เออ
เพื่อนว่าให้500ไปเลยประสันค่อยคือ
โอ้ยจะลีลาอีกว่ามึงมานานเดี๋ยวรับเร็วๆมึงจะรับตี 3พุติ
จะเอาอะไรมาฟีดกระเทยหอมกระเทยเนาะ
โอ๊ย มึงใส่ชุดแดงมาทำไมครับเลยเทศกาลตรุษจีนไปแล้ว
อะไร
มันเลยเทศกาลตรุษจีนไปแล้ว
เลยก็ช่างเพราะว่าที่บ้านใส่อย่างนี้ทุกวัน
โอ้
ก่อนไปซื้อสูทเขามาแถมกับโปงติลูก
ว้าย ขอโทษหนูรีบ
แกมึงติดล็อกได้ใส่ส่งได้
บูถอดออกแล้วมาคือแท้
เหมือนอะไร
กองยาววาปี
บอกมานั่งบอกมานั่งยายมานั่งให้เรียบร้อย
ไม่บอกพ่อมาเอากูไปตบ เฮ้ยอยู่งานบวชผัวค่ะ ผัวจะบวชแล้ว ก่อนจะบวชโอ๊ย พูดไหม อันนี้แฟนเราชื่อพี่เติ้ลค่ะ
ต่อกันใช่ป่ะขวัญอยู่บ้าน
เขิน
หนู
ก่อนจะบวชขอสักดอกได้ไหม แมวกี่แมวกี่
เขาที่บวชแล้วยังห่วงสีอยู่
หนูจ๋าหนูได้จะได้เวลาหนูไปนั่งข้างหน้าไป
มานั่งตรงนี้
ฮะ
หนูไปนั่งข้างหน้า
ให้หนู
ก็หนูนั่นไง
มีชื่อค่ะ
มีชื่ออีกแล้วเหรอ
มีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อน้องพีทค่ะ
น้องลูกพีช
พิสดาร
นามสกุลล่ะ
ดากลายค่ะ
โอ้ยน้องพิสดารดากลายไปนั่งข้างหน้าไป
ไปไปเอาเงินกูจะสู้ดอกไปมาเลยไป นั่งไปกูสู้ก็ได้กูยื้อได้ชั่วเมื่อ
กระเทยมาจากไหนอ่ะวุ่นวายจังเลยวันนี้
ขอบคุณ
ไม่ไหวเลย
ไปจากคุณล่าง
มาจากกุดล่าง
ไม่น่าล่ะมันเสียงดังกว่ากระเทยวาปี ระวังกระเทยวาปีเขาหยุมเอานะ
หายก็มาหายทีเดียวเว้ย
อันนั้นอะไรอะคะ
อะไรบายสี
รถถัง
บายสี ยอดบายสีเหมือนหำปู่หนูเลย อ่อนแท้ๆอย่างนั้นเลย
ตั้งจิตตั้งใจทีมงานกองยาวหน้าแร่วาปีมารอแล้ว
อ่ะทำไมต้องตั้งจิตตั้งใจใครจะถอดวิญญาณคะ
โอ้ยตั้งจิตตั้งใจทำพิธีบายสีสู่ขวัญ
ไม่ได้มาแล้วอีย่าสัตว์แดกหมดจะหมดแล้วนี่แม่เขา มาจะใส่ไม่กินข้าวเหรอ
สีสีสิทธิภาพรบวรแวนวิเศษอานิลิเตโชชัยตุภามังชัยมังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้วผ้าขวนแก้วยกย่อมาพร้อมทั้งเสนาและอามาตย์ทั้งนักปราชญ์ผู้แลโลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพร่ำพร้อมเอิ่นเอาขวัญเจ้านาคเจ้าจังได้พัดภาคออกจากห้องเกหา จังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดในพระศาสนา ขวัญขากะให้มาลีลาลาลีลาลีลา ลาลีลาลี โอ้โห
ปูได้หนักไปเฮ็ดเรียมอย่างนั้นสั่น
พ่อพามบอก
บอกว่ายังไง
ผู้สาวนาคให้เต้นยั่วปู่ยั่วปู่ก่อนเข้าโบสถ์
บ่รู้เรื่องเนาะเฮ็ดไปทั่วประเทศแล้วมันกระบาปหนาสาหัสดอกเฮ้ยบ่ได้หนังสืออีก
เออหลุมเดียวกับมึงนั่นแหละนรกก็ได้
อีผีจีนเอ้ย ว่ามายื้อขวัญเด้อ
อ๋อพี่น้องสู้